อาริกาโต ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาต้มกาแฟกัน โอเคไหม เทน้ำลงไป แบบนี้เลยครับ มาแล้ว อันนี้เขาจะบดมาให้แล้ว เขาบอกว่าเป็นกาแฟคั่วอ่อนมาก ระดับการบดของเขาโอเคเลยนะ เบอร์3ของเขาเนี่ย เหมาะสำหรับโมคาพอต ดีเยี่ยม ลองต้มดู มาดูกันครับ ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ